เจริญพร เจริญธรรม ท่านญาติโยม ผู้เลื่อมใสศรัทธา ในคุณพระรัตนตรัย มีพระรัตนตรัย เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ภายในใจอย่างประเสริฐ และเป็นผู้ใฝ่ในธรรม เพื่อที่จะนำปฏิบัติ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ดำริที่ชอบประกอบด้วยธรรม มีความเห็นในสิ่งที่ถูกต้อง และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง สร้างระบบวินัยชีวิตของตนเองด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ กระทำจิตให้มั่นคงโดยการยึดหลักพุทธธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นหลักแนวทางในการปฏิบัติ และยึดหลักในการดำเนินชีวิตเพื่อไม่ให้ผิดพลาด เพื่อให้เป็นเนื้อนาบุญของชีวิตโดยการ ยึดหลักในทานบำเพ็ญ กุศล ปริจาคะแบ่งปันสิ่งของที่ตนมี ให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นเพื่อสละมัจฉริยะความตระหนี่เหนียวแน่นออกไปจากจิตใจให้เป็นผู้ให้อย่าเป็นผู้รับอย่างเดียวแสดงตนเป็นผู้ให้ เมื่อไรถ้าเราแสดงตนเป็นผู้ให้เราจะมีความสุข เพราะว่าเราจะเห็นบุคคลที่เขามีความทุกข์ได้รับสุขได้รับความสมหวังแต่เมื่อไรเราเป็นแต่ผู้รับเราจะไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเราไม่รู้จักการให้ อย่างการให้วัตถุอามิสสรรพสิ่งต่างๆก็ดีการให้โอกาสก็ดีการให้อภัยก็ดีสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราควรมีควรทำควรปฏิบัติอันนี้เป็นหลักสำคัญพุทธธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา อันเป็นหลักธรรมที่จะนำให้เรา เดินก้าวไปสู่ปัญญาปัญญาที่เราก้าวสู่นั้นเพื่อจะนำแสดงถึงเหตุและผลให้รู้ดีรู้ชั่วรู้ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์รู้ในสิ่งที่ควรทำรู้ในสิ่งไม่ควรทำสิ่งใดควรทำก็ทำสิ่งใดไม่ควรทำก็ละเสียอันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดโดยใช้หลักของสติ เป็นเบรกชีวิต สัมปชัญญะเป็นเครื่องกลั่นกรองชีวิตเมื่อเรามีหลักธรรมทั้งสองประการนี้แล้วเราก็จะ เกิดความละอาย ต่อการไม่กระทำกรรมชั่วทั้งปวง และก็เกรงกลัวต่อการทำชั่วทั้งปวงนี่แหละเป็นหลักพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทั้งหลายโดยใช้หลักขันติความอดทน อดทนต่อการกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง อดออมอดกัน ข่มใจ เพื่อที่จะให้ ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่ถูกต้องยุติธรรม เพื่อจะก้าวไปสู่ความ เจริญและความสุขของชีวิต ชีวิตของคนเราเนี่ย ที่มันปราศจากความสุขก็เพราะว่าเราเป็นคนปราศจากเหตุและผล และไม่กระทำมีแต่ความอยากแต่ไม่ได้กระทำเราอยากอะไรเราต้องทำสิ่งนั้น อยากได้เงินต้องทำงาน อยากกินข้าวก็ต้องหุง อยากเป็นคนดีก็ต้องละความชั่ว อยากได้บุญก็ต้องทำบุญ อันนี้เป็นหลักสำคัญโดยยึดหลักพรหมวิหารธรรม เป็นเครื่องค้ำจุน สังคมมนุษย์โลกให้บรรลุสมความปรารถนา อย่ากระทำการใด ให้เป็นไปเพื่อ เกิดประโยชน์ตนแต่ไม่มีประโยชน์ผู้อื่นอย่างนี้ บัณฑิตไม่สรรเสริญ พระพุทธเจ้าชี้แนะให้เราเนี่ย บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น แม้นหลักการในการทำบุญในพระพุทธศาสนา พระองค์ก็ทรงชี้หลักว่าทำไปเพื่อผู้อื่น ไม่ใช่ทำไปเพื่อตน บุคคลใดที่ทำไปเพื่อตนเนี่ยมันจะเกิดละโมบโลภมาก มันจะเกิดความทุกข์แต่ถ้าทำไปเพื่อผู้อื่นเนี่ยมันจะเกิดความสุข สุขเกิดที่จากการให้สุขเกิดจากการสงเคราะห์สุขเกิดจากการช่วยเหลือในปัจจุบันบ้านเมืองเราเนี่ย เกิด ถูกลุกลานอธิปไตย ในด้าน ภาคตะวันออก คือภาคอีสานสี่จังหวัด ศรีสะเกษอุบล แล้วก็ สุรินทร์ นี่สามจังหวัดสี่จังหวัดตรงนั้นแหละ เราได้รับการ ลุกลานอธิปไตยจากเขมร และทหารก็ได้รักษาอธิปไตยโดยยึดหลัก ของการ ยุทธศาสตร์การรบ ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่ายึดหลักวิชัยยุทธสงคราม ว่าไปด้วยการรบ วางแผนแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงมา ก็ใช้หลักในการก็เรียกว่าหลักการตามเส เสนาธิการวางแผนในการรบมันมีระบบมันมีระเบียบมันมีการ เหมือนกับหมอให้ยา คนป่วยมาขณะนี้จะให้ยาอย่างไรเหมือนกับคนป่วยที่จะต้องผ่าตัด หมอวิสัญญีจะต้องให้อาการอย่างไรจะต้องให้ยาไปเท่าไหร่จึงจะพอกำหนดกับที่เขาวางกำหนดที่จะผ่าตัดเสร็จให้ยาเท่าไหร่ตอนตอนนี้เป็นยังไงเป็น step เป็น step step ไป การรบการบัญชาการทหารก็เช่นเดียวกัน เมื่อทหารทำงานไปได้ยุคหนึ่งเขาก็จะมี step ว่าถึงนี้จะต้องลุกถึงนี้จะต้องถอยเขารู้ของเขาโดยอัตโนมัติ เพราะกำลังมันจะรู้โดยอัตโนมัติทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไม่ได้เรียนมา แล้วคนที่จะไปเป็นทหารเนี่ยนะคนที่จะไปสอบ โรงเรียนนายร้อยจบรนี่ตำรวจที่ไปสอบโรงเรียนสามพรานอะไรได้เนี่ยมัน พวกนี้หัวเก่งทั้งนั้นแหละ พวกมีระเบียบมีวินัยก็สร้างมาเพื่อรักชาติรักแผ่นดินทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะทำไม่ไม่ระบบในระเบียบเว้นแต่พวกออกแถวแตกแนวนอกแถวจารีตเท่านั้นเอง นอกนั้นคนที่มาเป็นทหารนี่จะมาเป็นทหารหลักได้เนี่ยเขาเรียนมาทุกระบบการการบริหารการปกครอง การจิตวิทยาเขาพร้อม เพราะฉะนั้นทหารเนี่ยเขาเรียนรู้สาวิชาวิชาการรู้วิชาการรบรู้วิชาการรับรู้วิชาการสู้การถอยเขาเรียนมาพร้อมเขาเรียกว่าโรงเรียนเสนาธิการวางแผนในการรบวางแผนในการรับวางแผนยุทธวิธีในการรบการเขารู้เต็มที่แล้วเราพวกเราทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่รู้ ก็อย่าไปวุ่นวาย อย่าไปพูดอะไรแบบโง่ๆพูดแบบไม่คิดเลย พูดแบบรักษาประโยชน์ตัวเองไม่ได้รักษาเพื่อประโยชน์แผ่นดิน ไม่ได้รักษาประโยชน์แห่งชาติไม่รักษาเพื่อประชาชนในแผ่นดิน พวกที่พูดอะไรโง่ๆนะคือมัน จะทำให้ได้มาซึ่งประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อเกิดประโยชน์แก่ชาติแก่แผ่นดินแก่มหาชนในพื้นแผ่นดินอันนี้เราดูได้ง่าย ประเทศนี้ไม่ใช่บริษัท ประเทศนี้คนจะมาครอบครองโดยเป็นที่บริษัทไม่ได้ประเทศนี้เป็นของพระราชา ประเทศนี้สมเด็จบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทรงรักษาไว้ไม่ต้องเอาไปถึงอดีตเอาแค่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะที่รบกันขณะที่จะต้องเสียเงินให้แก่ฝรั่งเศสเนี่ย ถ้าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่สะสมเงินไว้ในถุงแดงแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเสียให้กับฝรั่งเศสในยุคนั้นฝรั่งเศสก็ต้องยึดประเทศไปแต่นี่ด้วยว่า ตั้งเรือก็แล้วนี่ฝรั่งเศสเอาเรือรบมาตั้งปากอ่าวแล้ว ปากอ่าว ที่กรุงเทพมหานครแล้วถ้าไม่เสียเงินเท่านี้เท่านี้มันจะยิงถล่มเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ด้วยพระปรีชาสามารถองค์พระมหากษัตริย์แห่งพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าก็ทรงเก็บเงินใน ข้าทาสบริพารเก็บเงินที่คนมีศรัทธาสมทบก็เสียไปก็โดยพระปรีชาวิริยะของพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ก็ซื้อที่ดินเหล่านี้ไว้สำหรับให้แก่บรรดา มหาชน ชาว สยามเราได้อยู่อาศัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ และจนถึงบัดนี้พระมหากษัตริย์ในสมัยรัชกาลที่สิบนี้พระองค์ก็ทรง อุปถัมภ์และทรงดูแลประชาชนและทหารพระราชาทั้งหลาย ออกการรบพระองค์ก็ทรงให้เสบียง เสบียงเป็นทุนการอาหารทางกายบำรุงชาวบ้านท่านก็ไปนำอาหารพระราชทาน เนี่ย แล้วพวกที่เป็นการเมืองทั้งหลายเนี่ยได้พระราชให้ได้ให้อะไรบ้างได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไม่มี น้อยคนนักที่จะให้น้อยคนนักที่จะมองเห็นการอย่างนี้ ทุกคนมีก็ไม่ต้องจะให้มากถึงขนาดนั้น ให้บริจาคคนละหมื่นนี่เงินเดือนสสเนี่ยเดือนละเป็นแสนบริจาคเพื่อทุนอาหารประชาชนคนละหมื่นคนละหมื่นมีไหมไม่มี ไม่มีหรอกน้อยคนที่จะให้ที่จะสละความคิดเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวมไม่ค่อยมีแต่ความคิดที่จะเอาเป็นประโยชน์เพื่อตนเนี่ยมากเป็นบางคน เป็นบางหมู่เป็นบางเหล่าแต่ ความโลภเนี่ยมันเป็นอันตรายของผู้ที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญนะ โลโภธัมมนังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายแก่ผู้หวังความถูกต้อง ในการดำเนินชีวิต ถ้าเรามีความโลภครอบงำซะแล้วตาบอดหมดนะปัญญาดับ พอปัญญาดับปั๊บเนี่ย อะไรเกิดขึ้นน่ะ ความบรรลัยมันเกิดขึ้นนะ เพราะสิ่งที่จะคิดก็ดีสิ่งที่จะทำก็ดี มันทำในสิ่งที่ผิดมันทำในสิ่งที่ถูกใจแต่ไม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 ่ถูกต้อง อันนี้เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติมีสัมปชัญญะก่อนจะพูดอะไรอ่ะ เราต้องคิดให้ดี บางทีคำพูดเนี่ยมันพูดดีแหละมันถูกก็แล้วแต่ไม่ถูกกาลไม่ถูกเวลาไม่ถูกกาลและสมัยไอ้ตัวนี้แหละ เพราะบุคคลผู้เห็น ประโยชน์ส่วนตนเนี่ยก็จะพูดในลักษณะรักษาประโยชน์ตนเท่านั้นนะมันก็เอาประเทศชาติมาอ้าง ประเทศไทยเราเวลานี้เนี่ย ถ้าหากว่า บุคคลที่ดำเนินการอยู่เวลานี้รู้อยู่แก่ใจจะเป็นใครก็สำนึกที่จิตไว้ว่าที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนำภัยนำอะไรเข้ามาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย ถ้าหากมันไม่ขัดประโยชน์กันถ้ามันไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวนะมันก็ไม่เกิดการรบไม่เกิดการยิงทหารก็ไม่ต้องตายไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยก็เพราะความเห็นแก่ตัวของไอ้พวกนี้ทั้งนั้นแหละ มันก็มีชนสองกลุ่มแหละไอ้กลุ่มที่ไอ้กลุ่มที่ หนึ่งกับกลุ่มที่สอง ไอ้กลุ่มที่หนึ่งก็คืออยู่ภายในไอ้กลุ่มที่สองอยู่ทางนอกประเทศไอ้สองกลุ่มนี้ขัดประโยชน์กันไอ้นู่นก็จะเอาผลประโยชน์ในที่นี่ไอ้นี่ก็จะเอาสิ่งประโยชน์ของที่นี่ไปให้โจร แล้วโจรก็ได้มาแบ่งปันกันไอ้พวกนี้มันจิตใจเลวทรามจิตใจที่มันไม่ ไม่รักชาติรักแผ่นดินมีแต่ความอยากจะได้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันจะนำให้พวกนี้ไปสู่ความพังพินาศบรรลัย ตามปลายทาง เพราะว่าความโลภมันรู้จักพอแล้วโลภของตัวเองไม่เป็นไรโลภในสิ่งที่ถูกต้องได้มาโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เป็นไรแต่จะเอาแผ่นดินสมทรัพย์สมบัติ ในน้ำในธรณีในแผ่นดินของชาติไทยเนี่ยเอาไปให้ปุนเปือบุคคลอื่นและเอาไปแบ่งปันเรียกว่าขายชาติขายแผ่นดินเนี่ยใครก็ช่าง ถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยบรรลัยไป เพราะว่าคนเนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองในสมเด็จบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าและทหารกล้าอาสาสมัครจะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็น ทหารพรานก็ดีเป็นอาสาสมัครก็ดีอสก็ดีจะเป็นประชาชนก็ดีเข้าไปรบอาสาที่เสียชีวิตไปเนี่ยวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเขารักชาติเขารักแผ่นดิน เขาก็จะต้องปกป้องรักษาแผ่นดินชาติไทยเอาไว้เพื่อให้ลูกให้หลานไทยได้อยู่ได้อยู่อาศัย นะเพราะฉะนั้นใครมาทำระบบ ทำลายเจตนารมณ์ของผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เขาสละที่เขาพลีชีพไปนั่นนะบุคคลเหล่านี้ย่อมได้รับโทษทัน ย่อมได้รับกรรมที่ตามสนอง ตามที่ตนเองกระทำนั่นแหละนี่เป็นหลักทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นไม่มีใครหรอกนะที่จะไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดหรือทำถูก ตัวเองนั่นเป็นอย่างไรไงรู้แต่ใครก็แล้วแต่ถ้าคิดคดทรยศต่อประเทศชาติบ้านเมืองผีบ้านผีเมือง พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชเนี่ย ท่านจะลงโทษลงทันบุคคลที่คิดคดทรยศประเทศชาติบ้านเมือง โดยหลักของหลักการว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอย่างไรได้อย่างนั้นอันนี้เป็นหลักสำคัญไม่ได้มีสาปไม่มีแช่งไม่มีว่ากล่าวอะไรใครพูดตามเนื้อหาของหลักธรรมในพระพุทธศาสนาฉะนั้นคนไทยทุกคนรักชาติรักแผ่นดินรักพุทธศาสนา หลักใจ ของแผ่นดินก็คือชาติพุทธศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ องค์พระมหากษัตริย์เนี่ย ทรงเป็นประมุขของประเทศเป็นจอมทัพไทยและทรงเป็น หัวใจของแผ่นดิน ที่มุ่งมา่ที่กระทำเพื่อประชาชนทำเพื่อแผ่นดินมีสถาบันเดียวที่ไม่ต้องการหวังประโยชน์สิ่งใดกับตอบแทนจากประชาชนก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละทรงพระราชทานพระราชานุเคราะห์พระราชูปถัมภ์และทรงพระราชทาน ในยามทุกข์ยามยากพระเจ้าอยู่หัวก็จะเสด็จไป แม้กระทั่งสิ่งที่ผ่านๆมาข่าวที่เกิด รบราฆ่าฟันกันในต่างประเทศสงครามเกิดขึ้น พระองค์ก็จะโทรไปถาม ราชทูต ประจำประเทศนั้นๆแล้วก็ให้รวม นำประชาชนในประเทศนั้นคนไทยประเทศนั้นออกมาปลอดภัยพระองค์ท่านก็ขับเครื่องบินไปเอง พระองค์ท่านก็ส่งเครื่องบินไปรับมาอันนี้คนนั่งในเครื่องบินยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนรับใครคนทำนะพระองค์ทรงปิดทองหลังพระ ก็คือองค์พระมหากษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรีในสมัยรัชกาลที่สิบนี่แหละ ทรงเครื่องบินเอง ทรงไปดูเองแม้แต่ข่าวที่เกิดที่ภาคอีสานในคราวนี้รบกับเขมรนี่เขมรมาบุก อธิปไตยของเรานี่พระองค์ก็ทรงเป็นกำลัง และทรงให้กำลังใจทหารและพระราชทานอุปถัมภ์มาตลอดซึ่งเราก็ได้ยินจากแม่ทัพภาคสองท่านขยายความและพูดว่าพระเจ้าอยู่หัว ให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังโทรมาถามอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วก็ให้กำลังใจและให้แนวการรบ มาตลอดนี้ก็เพราะว่าพระองค์ท่าน ทรงห่วงทหารของพระราชาและก็ ทรง เป็นห่วงราษฎร อดอยากกลัวภัยจะเกิดขึ้นแก่ราษฎร และการที่ทหารได้ทำ กลยุทธ์ เกิดขึ้นในการรบเนี่ย ก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง นั่งดูในข่าวข่าวทำถนนไปด้วย รักษาแผ่นดินได้เท่าไหร่ก็ตัดถนนไว้เท่านั้นยังเอาแน่ไม่นอนไม่ได้แต่ก็ตัดถนนไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ทหารจะได้ไม่ต้องไปเหยียบ ทุ่น เดี๋ยวก็จะบอกว่าทหารประมาทมั่งอะไรมั่ง ไม่มีใครหรอกที่จะอยากตาย ไม่มีใครหรอกที่จะอยากขาขาดแขนขาด ในการทำงานอย่าไปมองให้เพียงที่ว่าจิตใต้สำนึกที่ชั่วๆจิตใต้สำนึกที่มันมองเห็นแก่ตัว มองว่าเกิดอุบัติเหตุมั่งอะไรมั่งรู้เขารู้ มันไม่ใช่อุบัติเหตุเราเดินเข้าไปมรสุมสงครามแต่เราไม่รู้ว่า ใครจะดักไว้ตรงไหนบ้างรู้อยู่จะต้องเดินไปเนี่ยอาจจะถึงตายก็ก็ต้องไปทหารต้องไปทหารพรานต้องไปนะ ทหารของพระราชาเนี่ยต้องเข้าไปอาสาสมัครนี่ต้องเข้าไปเข้าไปเพื่ออะไร เข้าไปเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่แผ่นดิน ไม่มีใครประมาทหรอกไม่มีใครเดินย่างเข้าไปเนี่ยรู้ว่าเขตนี้ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไหมแต่การทำงานอีกคนนึงอะฝันไหมอีกคนนึงแก้เนี่ย เราคิดว่า ไอ้คนแก้จะแก้ถูกไหมก็ต้องพยายามคำไปเรื่อยๆมันก็มีการไปถูกบ้างอะไรบ้างก็ไม่มีเขาไม่ได้เรียกว่าเขาเรียกอุบัติเหตุ แต่อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากการจะรักษาประเทศชาติบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัยฉะนั้นคนไทยทั้งหลายเนี่ยต้องสามัคคีกัน และต้องพยายาม ให้เป็นหูเป็นตา อย่าไปหลงคารมของพวก เล่นลิ้นพวกเอา ประโยชน์ตนนะประเทศชาติเราเวลานี้ เราเห็นไหมว่าประเทศชาติเวลานี้ ประเทศ เพื่อนบ้านใกล้เคียง เป็นไงบ้าง แล้ว แล้วเราเห็นไหมว่าพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ประเทศไทยยังจะต้องรักษาถวายภักดีด้วยชีวิต เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ อดีตกาลมาพระมหากษัตริย์ทรงนำ ศึกรบ และก็ทรงบริหารการรบรักษาแผ่นดินมาตลอดจนมาถึงปัจจุบัน ถึงพระมหากษัตริย์จะไม่ได้ออกไปรบด้วยพระองค์เองแต่ก็ทรงให้แนวการทางและให้แนว การเตือนสติและก็ให้อุปถัมภ์ค้ำจุนในการรบของทหารพระราชาตลอดเพราะฉะนั้น เราทุกคนเนี่ยอย่าไปคิดเชื่อไอ้พวกที่พยายามจะแก้ พวกพยายามจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ซึ่งเป็นกฎหมายที่รองรับ ไม่ให้ บุคคลเหล่าใดเข้าไปละเมิด ในสิทธิ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พยายามแก้กันเนี่ย ก็พยายามที่จะเข้าไปจ้วงจาบ ในทุใต้ละอองธุลีพระบาท เหมือนขี้กากอะ ถ้าเปิดทางให้มันก็เป็นลามไปเรื่อยแหละเราต้องหายาฆ่าเชื้อ พวกนี้นะพวกกบฏดีๆนี่แหละ ท่านอยู่ของท่านดีๆเนี่ยมาตรากฎหมายเนี่ย มันก็มีอยู่ดีๆเนี่ย มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่มีไว้เพื่อปกป้องพระมหากษัตริย์ส่วนมาตราหนึ่งก็มีปกป้อง ประชาชนคือไม่ให้คนอื่นมาละเมิดสิทธิหมิ่นประมาทเราก็มีอยู่ทุกคนแหละ ความเป็นมนุษย์เนี่ยความเป็นคนเนี่ยมันก็มีความเสมอภาคด้วยความเป็นมนุษย์กฎหมายและระเบียบแบบแผนในประเทศนั้นๆในกฎนั้นในสมาคมนั้นเขาก็มีไว้ปกป้อง ประชาชนมีปกป้องราชการมีปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องศาสนาปกป้ององค์กรปกป้องสถาบันก็มีไว้ทุกองค์กร เพราะถ้าเราไม่มีกฎหมายเอาไว้เนี่ยบ้านเมืองจะเลอะเทอะเหมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว เหมือนบ้านเราเวลาเนี้ยบ้านเมืองเราไม่มีรั้ว ไอ้ชนชาติอื่นมันก็เข้ามาบุกมาลุกเอามาทีละนิดทีละหน่อยไทยเป็นคนใจดีเนี่ยให้อยู่ไปพอแย่อยู่ก็ไปแล้วพวกนี้มันกัด ไอ้พวกนี้งูเห่านี่ เพอเพอเพอเหมือนชาวนากับงูเห่างูเห่านอนแง่งแง่งอยู่จะตายเอากลับมานอนอุ้มอุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมตัวไปไอ้นี่มีกำลังฉกพวกก็ชาวนาก็ตายมันไม่ต่างกันระหว่างเขมรกับประเทศไทยเนี่ยแหละคนประเทศไทยก็หวังที่จะเมตตาเพราะบรรพชนเราสอนให้มีความเมตตาความกรุณาและคนในประเทศไทยเนี่ยยึดหลักในกตัญญูกตเวทิตาธรรม นะไม่ลืมคุณคนและรู้จักคุณคนรู้จักคุณประเทศรู้จักคุณพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้น เราทุกคนก็ต้องยึดหลักนี้เป็นเป็นหลักสำคัญ ฉะนั้นเราดูเพื่อนบ้านเราเนี่ย ปราศจากสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นไง อยู่เป็นยังไง เขมรมีกษัตริย์แต่อยู่ในโอ่ง ข้อบังคับของไอ้คนธรรมดาอย่างที่เราเห็นเนี่ยสถาบันกษัตริย์ต้องมีเป็นหุ่นเชิดไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันคุมได้เนี่ยแต่อย่าหวังนะประเทศไทยเนี่ย ไม่มีใครจะมากระทำในไม่ละเมิดใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้คนไทยจะพลีชีพเพื่อ รักษาสถาบันไว้ เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นพิษเป็นภัยมีแต่คุณไม่มีโทษ เพราะฉะนั้นใครจะแตะต้องไม่ได้คนไทย รักษาด้วยชีวิต เพราะฉะนั้นพวกรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็แล้วใครก็แล้วแต่จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่ามีความคิดถักถางมีความคิดด้อยค่าและมีหาหนทางที่จะกระทำลายในหลักการนี้เนี่ยทำไม่ได้หยุดไปซะ เพราะประชาชนเนี่ย เจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ย กับที่เลือกพวกคุณมาในสิบกว่าล้านคนเนี่ยมันแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองคุณอย่าไปคิด ที่เขาเลือกมาไม่ใช่เลือกให้คุณไป ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่คุณไปแก้แก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเขาเลือกมาเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนขั้ว นักการเมืองใหม่ๆแต่พอมาแล้วแล้วก็เหมือนเหมือนกัน เหมือนเหมือนกันพอเข้าเข่งแล้วเหมือนเหมือนกัน ดูไม่ออกคัดไม่ออกว่า อันไหนเน่าอันไหนไม่เน่าอันไหนดีไหนไม่ดีน้อยเหลือเกิน เข้าไปนานๆเข้าก็เน่าเหมือนกัน เพราะพวกที่เห็นแก่ตัวพวกที่เห็นประโยชน์แก่ตนนี่แหละ มันก็จึงทำให้บ้านเมืองเป็นลักษณะเช่นนี้เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเวลานี้ละสัมละสายด้วยกระแสข่าวด้วยกระแสสังคม มันพัดกระพือเข้ามาในด้านการองค์กรพุทธศาสนาก็ตาม ในด้านความมั่นคงของประเทศก็ตามในด้านการกระแส ที่จะทำลายสถาบันอื่นก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคนไทยจะต้องมีสติ และใช้ปัญญาในการรับฟังเสพข่าวอันไหนเท็จอันไหนจริงอย่าไปฟัง อย่าไปฟังต้องเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันปลอมมันแปลง มันทำเหมือนจริงได้เหมือนกับผู้ว่าสงขลาเนี่ยออกหนังสือมาเพื่ออะไรกันก็รู้กันแล้วเนี่ย แต่ว่าท่านบอกท่านไม่ได้ทำ ก็ปีออกมาไปทำขึ้นมาเป็นปลอมขึ้นมานี่แหละเพราะฉะนั้นจะฟังอะไรออกมาเป็นหนังสือก็ตามต้องดูให้ดีพิจารณาโดยสติและปัญญาว่ามันเป็นของเท็จของปลอมก่อนจะเชื่ออะไรเนี่ยต้องพิจารณาถึงเหตุและผลความเป็นไปได้เป็นอย่างไรอย่าไปเชื่ออย่างเดียวอย่าไปเชื่อเพราะเห็นอย่าไปเชื่อเพราะว่าสอนมาอย่าไปเชื่อเพราะ ในเรากลามสูตรเนี่ยมีบอกไว้ว่าอย่าไปเชื่อที่เราเห็นอย่าไปเชื่อสิ่งที่ว่าเราได้ รู้อะไรอย่างนี้ไม่ได้เราต้องเห็นโดยมองด้วยเหตุและสัมผัส ว่าสิ่งนี้เป็นไปได้สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้เพราะคนชั่วเยอะ คนดีมันน้อยเกือบทุกองค์กรของประเทศไทย คนดีมันน้อยเพราะอะไรเพราะคนขาดคุณธรรม คุณธรรมในชี้นำให้คนทำดีทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่เมื่อคนขาดคุณธรรมเนี่ยมันก็จะเดินทางที่ไม่ดีคือเดินทางในฝ่ายอกุศลกรรมเพราะฝ่าย ฝ่ายอกุศลมันทำง่ายเหมือนกับน้ำที่ไหลลงไปสู่ข้างล่างเนี่ยมันไหลลงง่ายแต่น้ำที่จะไหลขึ้นไปข้างบนไม่มีน้อยนักต้องใช้แรงดันกันเต็มที่กว่าจะขึ้น เพราะฉะนั้นคนเราก็เหมือนกันต้องพัฒนาการด้วยคุณธรรม โดยพัฒนาการด้วยคุณธรรมมันจึงจะทำชีวิตเราเนี่ยไปสู่ความ สำเร็จในชีวิตได้ และก็อย่าจง ตั้งใจ สามัคคีรักประเทศชาติบ้านเมือง รักพระพุทธศาสนาปกป้อง เราเป็นคนไทย ก็ต้องอาศัย ความกตัญญูรู้คุณของแผ่นดินรู้คุณของ องค์กรพุทธศาสนารู้คุณของ สถาบันพระมหากษัตริย์ ว่ามีคุณ ประเทศไทยถ้าไม่มีสามหลักนี้ จะอยู่ไม่เป็นสุขเลยประเทศไทยที่ผ่านยุคผ่าน ทุกข์ร้อนมาทุกสมัยนี่ก็เพราะว่าองค์กรชาติองค์กร ของพุทธศาสนาองค์กรสถาบัน เป็นหลักค้ำกันนะค้ำกัน เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกันแหละต้องพยายาม สิ่งใดที่ได้รับพระมหากรุณามารักษาเกียรติยศรักษา สมณะเหล่านั้นไว้ด้วยการ รักษาพระธรรมวินัยให้บริสุทธิ์นะ คนมีศีลเนี่ยใครทำอะไรไม่ได้หรอก คนมีธรรมความมั่นคงก็เกิดสติปัญญาศีลกับธรรมคู่กัน ถ้ามีสองอย่างนี้แล้วเนี่ย คนเราจะไม่ผิดพลาดอย่าไม่เดินอย่าขอเพียงแต่อย่าให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ อย่าไปหลงสิ่งอะไรที่ดีไม่มีใครมาให้เราหรอก นะสิ่งดีๆคนจะมาให้เราไม่มีหรอกมีแต่เขาหวังประโยชน์ต่อเราเขาจึงจะ มาให้เราเป็นเครื่องมือแค่นั้นเอง ธรรมะนานาสารธรรมในภาคเช้านี้ ก็พูดคุยกันในภาษา ธรรมดาเหมือนพระคุยกับญาติโยมเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ เท่าที่จะพูดได้ เพราะฉะนั้น ท่านญาติโยมทุกท่าน ก็จงหนักแน่น มีสติมีปัญญา อยู่ประจำชีวิตประจำใจประจำตัว และจะเสพสิ่งใดจะฟังสิ่งใดขอให้ พิจารณาโดยปัญญา ว่าสิ่งเหล่านี้มีเหตุมีผลไหมอะไร เราก็ทุกคนเป็นเมธีชนทั้งนั้นแหละญาติโยมทุกคนมีความรู้มีความสามารถทั้งนั้น แต่อย่าไปมีความโลภ แต่ถ้าไปมีความโลภปั๊บเนี่ยไอ้ความรู้ความสามารถหายหมดอะ ไอ้ที่ออกมาตามข่าวว่าเสียเงินนั่นคนมาพูดงั้นเพราะเราหวังประโยชน์จากเขาเราจึงยอมเสียสละถ้าเราไม่หวังประโยชน์ที่เขาเสนอมานะเราก็ไม่เสียอะไรสักบาทหนึ่งไม่มีใครหรอกนะญาติโยม ที่จะเอาของมาให้เราฟรีๆจะเอาของดีมาให้เราเอาประโยชน์มาให้เราไม่มีในโลกหรอกพวกเขาไม่ได้เป็นญาติเป็นพี่น้องอะไรเราต้องคิดว่าถ้าใครบอกจะเอานั่นมาให้อันนี้มาขายให้อันนี้ดีนะอย่างนั้นอย่าเชื่อเด็ดขาดต้องบอกพวกนี้เป็นมิจฉาชีพเลย ไม่มีใครในโลกนี้ที่เขาไม่ได้ประโยชน์ก็จะมาให้เราเฉยๆไม่มีเพราะไอ้นี้แหละขอญาติโยมทุกท่าน จงตั้งใจฟังและก็ต้องใจระลึกไว้เลยไม่มีใครที่จะเอาของดีมาให้เราเพราะเราไม่ได้เป็นญาติเป็นพี่น้องอะไรกับเขาจะเป็นเพื่อนฝูงก็เหมือนกันแหละไม่มีหรอก เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ของดีๆเราจะให้คนอื่นทำไม เราก็เอาไว้เอง เรามีนโยบายอะไรเรามีวิชาอะไรเราก็เอาไว้ของเราเองเราจะคิดไปให้คนอื่นมีน้อยคนนะมีน้อยคนที่เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมเท่านั้นแหละ แต่ก็น้อยคนเพราะนั้นญาติโยมก็อย่าได้ไปเชื่อไม่ว่าองค์กรไหนองค์กรพระองค์กรอะไรก็แล้วแต่ที่พังทลายมาเนี่ยเพราะความ เพราะความไม่มีศีลไม่มีธรรมเพราะความ ไม่มีสติและปัญญาในการดำเนินเพราะความโลภมันเองถ้ามีความโลภอยากได้มีความ โลภอยากได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าโลโภธัมมานังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายต่อชีวิตทุกคนเพราะความโลภมันทำให้หู หนวกตาบอด ถ้าเราไม่มีความโลภเราไม่อยากได้อะไรของใครเนี่ยมันก็จะไม่เสียหายเหมือนเล่นการพนันเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเล่นเนี่ยมันก็จบพอจะไปเล่นเพราะต้องการชนะแต่เราไม่นึกถึงการก็ต้องแพ้ มันต้องมีแพ้มีชนะถ้า ทุกอย่างอบายมุขเป็นเหตุทำให้นำมาซึ่งความชิบหายความบรรลัยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะชัดเจนเพราะฉะนั้นประเทศชาติบ้านเมืองต้องนำด้วยคุณธรรม จึงจะพาประเทศชาติบ้านเมืองพาประชาชนไปสู่ความสุขความเจริญได้ ขอท่านญาติโยมผู้ฟังแล้วก็จงใช้สติปัญญาและพิจารณาดำเนินชีวิตของเราให้ไปสู่มุ่งหมาย ที่โดยใช้หลักพุทธธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้านี่แหละเอาไปใช้เตือนอยู่ตลอดเวลาจะต้องมีสติระลึกก่อนทำพูดคิด ระลึกให้ชัดเจนนะก่อนไต่ตองด้วยสัมปชัญญะสัมปชัญญะนี่คือตัวปัญญาตัววิปัสสนาใช่ละนะเพราะฉะนั้นเราคิดได้มีสติและมีสัมปชัญญะปกครองอยู่ในจิตใจเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทอัปปมาเทนะสัมปาเทถะพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเบิดไอ้ความประมาทเป็นทางหนทางแห่งความตายตายจากความดีตายจาก สิ่งที่ เราจะรักษาไว้เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาท ไม่ประมาทในการกินไม่ประมาทในการเป็นอยู่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต นะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ประมาทแล้วมันก็จะทำให้เรา ไม่เพลี่ยงพล้ำ จงมีสติมีสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ด้วย สะสมบุญและกุศล ให้เป็นเนื้อนาบุญของชีวิตต่อไปบุญกุศลที่ทำนี่แหละจะรักษาให้เราเป็นผู้คิดดีทำดีพูดดีเพราะว่าบุญเนี่ยอยู่กับใครแล้วเป็นสุขอยู่กับใครแล้วพ้นภัย